สวัสดีครับ ผมโนจากช่อง Intro Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิว อุปกรณ์เขียนแบบกระโดด หรือเรียกว่าแปลนสปริงนั่นเองนะครับผม skill ของมันนะ เมื่อก่อสร้าง 3 อาคารโอกาส 80 เปอร์ย้ายไปยังตำแหน่งจุดยืน ใช้ได้ 2 ครั้งนะครับ เมื่อตกพื้นที่ตัวเองโอกาส 42 เปอร์เพิ่มค่าพันทางคูณ 2 และย้ายไปยังพื้นที่ ของฉันทันทีนะครับผม ผมจะเล่นกับอันคาซัตนะ โดยจะใส่โกเลมโล่ไป ถุงมือไททันนะครับ แล้วก็หมวกสงกรานต์นะ ไปเราไปเล่นกัน
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เจอกับรีมัสนะครับผม
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ได้เล่นเป็นคนที่สอง อุ้ยรีมัส ยังโหดเลยจ้า เราไม่ได้เอาจอฟองมาด้วยนะ โดนรีมัสบังคับย้ายนี่
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วก็ไกด์เด้งนี่เป็นเรื่องเลยนะ กรณีที่เราไปตกที่เดียวกับรีมัสนะ
9 เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว
ไปไกลนะลูก โอเค
4
เอาแบนไว้ก่อนเลย โอเค โอเค
กรุณาเลือกพื้นที่ที่ต้องการตาฉันแล้ว
ครั้งแรกก็ติดเลยนะ ดูสิว่าจะเชิญไหมเนาะ
4 ตาฉันแล้ว
ไม่เชิญ ไม่เชิญ
11
โดนลูก
กรุณาเลือกพื้นที่ที่ต้องการ
skill ของ คาตัสติดนะครับ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่ต้องการ
เชิญอึ๊บ ขังไปแล้วรีมัส ตัดการ์ดไปแล้วนะครับ
ยอด เครื่องปั๊มน้ำทำงาน 12
ดูดเงินแล้วด้วย
ยอด
หลุมมันลาย
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนเป็นคนที่สอง
เกมที่สองเจอกับมูฮุนนะครับผมมูฮุน โอ้ยมูฮุน ไม่มี หลุมดำมานะ แหวนลอยออกเลยจ้า
สร้างแลนด์มาร์ค 5
ถอย5ไปแล้วแป้นลอยออกอีกแล้ว ออกดีไปไหมลูกพี่ ถอยต่อด้วย
Double
ปล่อยแป้นไปแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
ถอยต่ออีกโอ้โหสุดยอด พวกถอย
9
น่าจะถอย5แหละแต่ออก9นะปล่อยแป้นไปแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
ถอยต่ออีกแล้วโอ้โหสุดยอด
5ตาฉันแล้ว
แก้ไขสถานการณ์ยากแล้วเราตอนนี้
6
แปนสปริงปล่อยแปนไว้ก่อน
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค 9
แปนสปริงติดไหม ติดนะครับติด
กรุณาเลือกพื้นที่ที่ต้องการ
กันไว้ก่อนกันไว้ก่อน ถอย10อ้าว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 
เสี่ยงดวง
ป้ายสีนะครับ โจมตี
ตาฉันแล้ว
ไปเลย
Double 2เลือกฟังก์ชันพิเศษเลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
เดี๋ยวนะ
ตาฉันแล้ว
อุ้ยออก8ได้เหรอ
เลือกฟังก์ชันพิเศษเลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
ไม่กลับเมืองนะ เบิ้ลไปแล้ว
Double 10
ตอนนี้มูฮุนเหลือป้ายสี1ครั้งนะครับ
8
จึกเข้าไปอ้าวเจ็ดไม่ออกนะการ์ดบิน
ยอด
ไม่ใช้การ์ดนะครับไม่ใช้การ์ดนะ
พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
ตัดไฟเหรอ ไปเลยตัดไปเลยถอยต่อ ถอยต่อดีมากเลยอะ
10
เขาจะเปิดวาล์วน้ำอ๋อเปิดวาล์วน้ำลงหลุมดำนะ
ตาฉันแล้ว Double 12กรุณาเลือกพื้นที่ที่ต้องการ
เดี๋ยวนะ เอา วางไว้นี่ก่อน
ตาฉันแล้ว Double 12กรุณาเลือกพื้นที่ที่ต้องการ
กลับเมืองนะครับกลับเมืองนะ
สร้างหลุมดำ กรุณาเลือกพื้นที่ที่ต้องการสร้างหลุมดำ
เชิญไหม เชิญนะครับเชิญนูนเหลือป้ายสีหนึ่งครั้งนะ เอาป้ายสีไปแล้ว
ตาฉันแล้ว5
เอาไปตกเมืองกันทำไมลูกเอ้ย
ไม่นะ
เหลือการดำหนึ่งครั้งตอนเนี้ย skill กลับเมืองยังไม่เจอเลยนะ
12
ยังไม่ติดเลย
Double 2ตาฉันแล้ว
หมกการขังไว้ก่อน
Double 12
มุดนะมุดนะ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่ต้องการ
วางนี้
ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวเราไป วางเมืองไว้ก่อนนะ
7กรุณาเลือกพื้นที่ที่ต้องการ
กลับเมืองด้วย ตอนเนี้ย ไม่สร้างแล้วกัน มานี่
กรุณาเลือกพื้นที่ที่ต้องการ
วางนี่แหละมา กลับมาหาเรา จึกเข้าไปตัดการ์ดไปแล้วนะครับ
สุดยอด
ล้มละลายเลย
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
โอเคครับดักเนอร์นะ คือ skill เมื่อตกเมืองของตัวเองแล้วกลับเมืองเนี่ยยังไม่เจอเลยนะยังไม่ติดเลย
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
โอ้ยเนอยังโหดเลยเนอสายดูดนะครับ แถมใส่เจ็ตมาด้วย คิดนานคิดนาน เร็วเร็วเร็ว
Double 6
ทำเหมือนรีบนั่นเราเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์คสร้างหลุมดำ
ดูติดด้วยนะ แต่ว่าเรามีโกมป้องกันอยู่นะ
9
อุ้ยแลนติดด้วย
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างหลุมดำ ตาฉันแล้ว
<laughs> เราจะไปไงวะเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวนะ
11
ได้อยู่ได้อยู่ มาแปนติดไหม ติดนะครับติดนะ แต่เราไม่มีเมืองนะครับ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่ต้องการ
วางนี่ก่อน
น้ำทำงาน
ร้องอะไรล่ะ <laughs> ถอย3ไป
ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวเรา ถอย4ไปก่อนได้ไหม ได้นะ
Double 4
กลับเมืองเชิญไหมเนาะ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่ต้องการ
เหมือนจะเชิญนะ
สร้างหลุมดำ
เชิญมานี่ก่อน ตัดการ์ดไปแล้วนะ
ยอดตาฉันแล้ว
เรายังไม่มีเมืองเลยเดี๋ยวขอ เบิ้ลแบลแลนสักแลนก่อน
12ตาฉันแล้ว
โอ้ไม่โดด ออกเกาะไหมเนาะ
12ตาฉันแล้ว
ออกเกาะนะ
9เลือกฟังก์ชันพิเศษเปิดวาล์วน้ำ
ก่อนนะครับไปก่อน กลับเมืองไหมเนาะ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่ต้องการสร้างหลุมดำ
คือเขาเหลือเจ็ตอยู่1ครั้งนะ
Double 12
เจ็ตออกอุ้ยลุงนี้เอาเจ็ตไป
เจ๋งค่ะ
วางใส่ <coughs> ที่เขาสักก็ดีนะตัดไฟตัดไฟ เปิดวาล์วน้ำ
ตาฉันแล้ว
อุ้ยไม่เบิ้ลไม่เบิ้ล
ไม่นะ ยึดพื้นที่
กลับเมืองไหม
กรุณาเลือกพื้นที่ที่ต้องการ
กลับเมืองกลับเมือง กลับเมืองเดี๋ยวเรามานี่
สร้างหลุมดำ กรุณาเลือกพื้นที่ที่ต้องการ
เหมือนจะเชิญนะ มานี่ ล้มละลายเลย
ยอด
โอเคนะครับผมสำหรับ อุปกรณ์เขียนแบบกระโดดนะครับ skill ที่ไม่เห็นก็ skill กลับเมืองนะ ถ้าถามว่าจี้นี้ควรเล่นกับการ์ดสายไหนผมแนะนำว่าให้เล่นกับ สายล้มนะครับผมสายล้มน่าจะ combo กันเลยล่ะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมาเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อไปแล้วบ๊ายบาย